ครับผมนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ หลังจากพักภารกิจปักดำนะครับ 2-3 มื้อนะครับ ก็เข้าโหมดไถฮุดนานะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วนะครับ ครับ กับพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ครับ สภาพนาเป็นนาดินป่งดินเหนียวนะครับ นี่ครับ ก็ลงไปพุ้นครับ พุ้นครับ ครับ กะตอนแรกก็ว่าจะใช้เวลาอยู่จัก 4-5 มื้อนะครับ แต่ว่าพอเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว กะ 2 มื้อแล้วนะครับ ก็เลยมีภารกิจตัดหญ้าในคันนานะครับ นี่ครับ ตัดใบหญ้าในคันนาครับ กะพุ้นครับ ตามขอบคันนะครับ เพราะว่าหญ้าค่อนข้างจะหลายนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้ <coughs> ไถฮุดจักเทื่ออยู่นะครับ เหตุผลที่บ่ได้ไถฮุดก็คือ หนึ่ง มันบ่มีเวลานะครับ สองก็คือน้ำบ่มีนะครับ พอน้ำบ่มี เวลาเฮาไถแล้วนะครับ หญ้ามันจะเกิดนะครับ สำหรับนาแปลงนี้นะครับ ครับ นี่ก็เลยเพิ่งมีน้ำนะครับ ก็เลยมาไถฮุดนะครับ แล้วก็หมักหญ้าไว้นะครับ ให้ขี้ร้ายก็จัก 4-5 มื้อนะครับ ก็จั่งจะทำการไถแล้วก็ปักดำนะครับ นี่ครับ กลบหญ้าเรียบร้อยนะครับ ด้วยฝานหัวหมูนะครับ นี่ครับ สภาพเป็นนาดินเหนียวนะครับ นี่เห็นดำๆ นี่นะครับ คือปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้ควายผมใส่ไว้ปีกายนะครับ ปีนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ มีร่องรอยอยู่นะครับ นี่คือข้อดีของปุ๋ยคอกนะครับ ครับ บ่ว่าสิเป็นขี้วัวขี้ควายได้หมดนะครับ นี่ครับ แปลงนี้กับปีกายนี่ปลูก <coughs> นาน 59 เบอร์ 18 นะครับ พู้นครับ น้ำขาดอยู่พู้นครับ พู้นครับ กำลังเฮ็ด ล้อมไว้นะครับ น้ำหลูนะครับ นี่ก็หาฮูรั่วบ่ทันพ้ออยู่ครับ คาดว่าสิอยู่แถวต้นไม้นะครับ เดี๋ยวมื้อหลังจะมานี่อีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าเอาน้ำเข้านะครับ หมักหญ้าแล้วก็เบิดครับนี่ ไปพ้อสองแผลแล้วนะครับ แต่ว่าเคิ่งล่างมีน้ำ เคิ่งบนบ่มี ก็แสดงว่าเพิ่นจะรั่วอยู่แถวนี้แหละครับ เพราะว่าคันนาค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็หญ้าหลายครับ นี่ครับ บ่ทันได้เผา บ่ได้เผานะครับ ปีนี้ แล้วก็เพิ่งไถฮุด นี่ครับ เพิ่งปราบคันนาแล้วนะครับ เพิ่งทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างฝานสองนะครับ กับฝานหัวหมูนะครับ อันนี้ผมเอาฝานสองลองไถเบิ่งนะครับ อันนี้หัวหมูครับ เบิ่งความเรียบร้อย หรือว่าเบิ่ง <coughs> หญ้าตัวนี้หลายกว่านะครับ ตัวนี้หญ้าบ่หลาย ผมก็เลยคิดว่าเอาฝานสองใส่เบิ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือนี่แหละครับ เข้าเหื้อหญ้านะครับ ก็ยังเป็นร่องรอยอยู่นะครับ นี่ นี่ครับ บ่ค่อยกลบนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไถฮุดไว้ได้สองมื้อ สามมื้อนี้แล้วนะครับ ก็เอาน้ำเข้านะครับ หมักหญ้านะครับ ทำปุ๋ยพืชสดนะครับ นี่ครับ กำลังปราบคันแทครับ ปราบหญ้า ทำความสะอาดนะครับ คันนาผมค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ครับ เบิ่งครับ เฉพาะพื้นที่ข้างบนนี่ก็ 3 เมตร แล้วก็ตีนอีกครับ สโลปเพิ่นอีกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหลือด้านล่างนะครับ ถ้าบ่ทำความสะอาดนะครับ หรือว่าบ่ตัดบ่หยังหญ้านะครับ ปัญหาคือ หนึ่งละ มันฮกตานะครับ สองก็คือหนูจะเฮ็ดเจาะนะครับ หนูจะเจาะคันนานะครับ แล้วก็หนูกับงูมันจะอยู่คู่กันนะครับ ครับ ถ้ามันฮก สำคัญคือเวลาน้ำรั่วคือจั่งซี้นะครับ อันนั้นจะเป็นหญ้าหลายๆ นะครับ มันจะหาบ่เห็นนะครับ จนกว่าน้ำจะบกหมดครับ จึงจะเห็นนะครับ นี่ก็ปราบได้เหลืออยู่ส่วนด้านล่าง นี่ครับ คันนี้ก็เกือบแล้วแล้วนะครับ ครับ เพราะว่าหญ้าส่วนมากเป็นหญ้าคานะครับ เป็นหญ้าคาซะส่วนใหญ่ <coughs> แล้วก็ผมเองก็จะใส่ มุงเถียงนานะครับ สำหรับหญ้าคานะครับ ก็จะบ่ได้จูด บ่ได้เผานะครับ ก็ใช้ประโยชน์เพิ่นแหน่อยู่ครับ ครับ บางปีก็ได้เกือบ 100 ไพอยู่นะครับ สำหรับหญ้าคาที่มันขึ้นตามคันนานะครับ เฮาเอาสิ่งที่ <coughs> บ่มีประโยชน์เฮ็ดให้มันมีประโยชน์นะครับ ครับ กับภารกิจมื้อนี้ก็ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดนานะครับ แล้วก็สำคัญคือกำลังระบายน้ำนะครับ นี่ครับ กข 24 นะครับ ครับ ก็ระบายมาใส่นี่แหละครับ ระบายมาใส่ไฮ่ข้างเคียงครับ ที่ไถฮุดไป ส่วนไฮ่นี่นะครับ น้ำบ่อยู่นะครับ น้ำมีบ่หลายก็เลยใส่เครื่องสูบน้ำนะครับ เติมนะครับ ดีกว่าจะเป่งถิ่มนะครับ ก็คือเสียดายน้ำนะครับ ท่อเพิ่นจะอยู่พู้นครับ ท่อระบายน้ำจะอยู่ซื่อตะกร้าพู้นครับ แต่ว่าเป่งมานี่มันก็บ่ค่อยบกปานใด มันจะสูงนะครับ แต่ว่าถ้าระบายพู้นมันก็จะเบิดทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเสียดายน้ำนะครับ ก็เลยสูบขึ้นมานะครับ มาหมักหญ้าไฮ่นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ค้อนขี้ไถนะครับ เป็นนาแบบดินเหนียวแบบจัดๆ เลยนะครับ สำหรับไฮ่นี่ ท่งนี่มีไฮ่นี่เฮ็ดยากที่สุดนะครับ ทุกปีก็จะบรรยากาศนี่นะครับ จะมีบ่อน้ำมีสาอยู่หั่นนะครับ ก็เอาไว้เติม <laughs> เอาไว้แก้ปัญหานะครับ หนึ่งก็คือสูบดำนี่แหละครับ ไฮ่นี่บ่ฮั่วนะครับ บ่เคยฮั่วจักเทื่อ แต่ว่าบ่อยู่น้ำนะครับ ถัดขึ้นไปข้างบนสองไฮ่นะครับ อยู่ข้างบน น้ำมีนะครับ อันนี้ผมกะบ่ฮู้คำตอบคือกันนะครับ เป็นมาหลายปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะงานนี่จะหญ้าจะหลายนะครับ อันนี้ก็จะพอมี แต่ว่าจะถามว่าคันเตี้ยก็บ่แม่นนะครับ คันก็สูงอยู่ แต่ว่าหาฮูฮั่วน้ำก็บ่มีนะครับ อาจจะเป็นการซึมลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่ามันจะสูงกว่ากันนะครับ ไฮ่ล่างกับนี่สูงเกินกันอยู่หลายเติบอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้นบันไดนะครับ เป็นนาขั้นบันไดนะครับ ความสูงข้างบนนี่ประมาณ 20 เซนนะครับ แต่ว่าสโลปข้างล่างนี่ 2 เมตรขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ เบิดสองด้านนะครับ ก็อาจสิมีส่วนนะครับ ก็คือเพิ่นจะซึมผ่านจากข้างบนลงข้างล่าง คล้ายๆ กับนาฮิมห้วยซี้นะครับ บ่มีฮั่ว แต่ว่าก็น้ำบ่ค่อยอยู่นะครับ แปลงนี้จะมีปัญหาสุดนะครับ ครับ ก็กำลังเติมนะครับ เติมหมักหญ้าไว้นะครับ ปีกายนี่ไถฮุดไว้นะครับ ก่อนปักดำประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าครับ หญ้าขึ้นหลายครับพี่น้อง หญ้าขึ้นหลาย ปีนี้ก็เลยคิดว่าจะไถก่อนจักอาทิตย์หนึ่ง หรือว่า 10 มื้อครับ แต่ว่าสิ่งที่วางแผนไว้ ผลคือฝนมาไวนะครับ ฝนดีฝนมาไว ก็เลยบ่ได้ไถนะครับ ก็เลยเพิ่งมาไถนะครับ เพราะว่าที่ไถไว้ นี่ครับ ที่ไถไว้ประมาณ 5 ไร่นะครับ ตอนนี้ดำหมดแล้วครับ ก็เลยต้องเพิ่งมาเริ่มใหม่นะครับ ก็จะเริ่มไล่ดำจากข้างบนลงมานะครับ ดำจากข้างบนลงมา แล้วก็จะมาดำไฮ่นี่นะครับ ส่วนข้างล่างน้ำยังหลายอยู่ก็จะเอาไอ้ดำทีหลังนะครับ อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ส่ำว่าพักยกดำนานะครับ จัก 4-5 มื้อนะครับ ก็ผ่านไป 3 มื้อแล้วนะครับ สำหรับภารกิจไถฮุดนา 2 มื้อ แล้วก็ตัดหญ้าคันนาอีกมื้อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็บ่แล้วนะครับ <laughs> มื้อหนึ่งนะครับ ก็จะมีพุ้นแหละครับ เหลือพุ้นแน่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างจะหลายเติบอยู่นะครับ แต่ว่าก็ได้เกินครึ่งแล้วนะครับ คาดว่ามื้ออื่นครึ่งมื้อก็น่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับภารกิจไถฮุดนา แล้วก็ตัดหญ้าในคันนา ก็จะพอดีกันกับพื้นที่ไถนะครับ ที่ไถหมักไว้นะครับ อย่างน้อยๆ ก็ได้จัก 4-5 มื้อนะครับ ให้หญ้าเน่าแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้เหตุผลที่สูบใส่ก็คืออยากจะหมักหญ้านะครับ หมักหญ้าใส่เต็มแล้วก็ค่อยจะทำการไถนะครับ แล้วก็คาดนะครับ เพราะว่าถ้าไถคาดเลยนี่บ่ได้ครับ เหนียวแฮงนะครับ ฟ้าฝนก็กำลังเข้านะครับ ช่วงนี้ก็เทศกาลเข้าพรรษานะครับ สำหรับพิกัดผมอยู่อุบลราชธานีก็กำลังแห่เทียนกันนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 11 นะครับ 10 11 นะครับ มีงานแห่เทียนนะครับ งานประจำปีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กะบ่ทันมีเวลานะครับ คายากเวียกยากภารกิจอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยขยับขยายนะครับ หรือมีเวลาว่างก็จะค่อยเข้าไปเบิ่งนะครับ จากพิกัดผมอยู่อำเภอเขมราฐไปกลับ 200 โลนะครับ ครับ สำหรับตัวจังหวัดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ให้ FC แฟนเพจ พ่อแม่ครับ รับทราบนะครับว่าตอนนี้พักดำนาไป 3-4 มื้อแล้วนะครับ สำหรับภารกิจไถฮุดนะครับ ครับ ก็มีไถฮุดแล้วก็ฆ่าเวลาโดยการทำความสะอาดคันนานะครับ ไถฮุดนาก็แล้วแล้วนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เลยตัดหญ้าในคันนานะครับ ก็ฆ่าเวลานะครับ ฆ่าเวลาให้หญ้าเน่าแน่นะครับ ให้ดินมันนวลแน่นะครับ ให้มันไถง่ายคาดง่ายนะครับ ให้ดีก็จัก 7 มื้อนะครับ ครับ แต่ว่าผมก็จะเอาจัก 5 มื้อนะครับ ก็ไล่ๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็จะบ่ได้ฟ้าวนะครับ จะดำจากข้างบนลงมานะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้อัปเดตประมาณนี้ สวัสดีครับ แก้ว